ฮะชึบ ปั๊บ กิ้งไปกิ้งไปโดดไป โอ้ยรถตกหลุมคว่ำสักคันสิจะได้แบบหยุดรถกัน ฮึบ อุ้ย สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม I am fish กันนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็ได้หนีออกจากบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในป่าแห่งหนึ่งนั่นเองนะที่แบบมืดมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะวังเวงเลยนะโอเคนะครับก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไปเอาละครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในป่านั่นเองนะเดี๋ยวเรามาหาทางออกจากป่านี้กันเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องว่ายไปทางนี้หรือเปล่า หรือว่าไปทางนู้นเดี๋ยวผมขอว่ายไปดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่าฝั่งนู้น ตันหรือเปล่าเนี่ย ขอดูก่อนโอเคทางนี้เป็นทางตันนะแล้วคือผมทำไมมาอยู่ในป่าได้อะทั้งที่เมื่อวานผมกระโดดหนีมาในคลองแถวบ้านนะแต่อยู่ๆผมก็มาโผล่ที่นี่นะน่าจะโดนนกเอามาปล่อยไว้ที่นี่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยตรงนู้นอะไรอะเป็นแสงสว่าง เฮ้ยอะไรน่ะ อ๋อขวด นึกว่าอะไรไปเราไปกันต่อเลยเอ้าฝั่งนี้ก็ตันเหรอเดี๋ยวแล้วผมจะไปยังไงล่ะทีนี้ คงต้องหาทางไปอีกแล้วสินะนี่ไงใช่ตรงนี้หรือเปล่าเหมือนว่าเราจะต้องกัดไม้นี้หรือเปล่า อ่ะ กัดนั่นแหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาออกมา นั่นแหละอ่ะเข้าได้ยังน่าจะได้แล้วมั้ง ได้แล้วทุกคนไปกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาแล้วโอเค เฮ้ยมีเถาวัลย์ให้โหนด้วยชึบ อ่ะ โหนไป ทาซานเอ้ย part นี้เราเป็นทาซานเฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้ยมัวแต่เล่น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากได้ขนมปังปึ๊บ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  โดดงับ ลืมงับว่าทุกคนเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่มามามาตานี้ผมจะไม่พลาดเอาละ ปึ๊บ เอาละนะ 1 2 3ปึ๊บ ได้แล้วได้ละได้ละ ฮึบ ไปเลยปึ๊บอุ้ยไปเลย จุ๋มโอเค ไปกันต่อเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเรากระโดด งับอีกรอบนึงชืบ ไป ฮึบ โอ้โหตานี้เรามาเป็นทาซานนะใน part ที่แล้วเราเป็นจอมทำลายนะหวังว่าไม่น่าจะเจออะไรที่แบบยากๆใช่ไหมแล้วตรงนี้ทำไงเนี่ย อ๋อต้องกัดชึบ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 โอเคเข้าไปยังไงต่อยังไงต่อ อ้าวทำไมทางตันนะอ๋อมีทางต่ออ่ะเปิดออกมากัดไม้ชึบโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นโอเคออกได้แล้วมาเก็บ checkpoint เฮ้ยไอ้นกตัวนี้อีกแล้วเหมือนว่าเราจะต้องกัดมันหรือเปล่าใช่ไหมมา ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงอะชึบ งับไปเลยอู้ เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะคุณนกคุณนกพาผมไปไหนคุณนกพาผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เอ้า <laughs> เดี๋ยวผมลืมกดลงน้ำนะผมจะไปกับนกอีกซะแล้วนะ ฮึบ ไปเลย นี่ผมต้องลงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะลงตรงนี้ละกันปึ๊บแล้วก็ยังไงต่อว่ายตามน้ำไปเลยใช่ไหมเฮ้ยตรงนู้นมีนกอีกแล้วตรงนู้นมีนกกระโดดถึงไหมเนี่ยฮึบไม่ถึงว่าทุกคนโอ้โหว่าจะกระโดดกัดสักหน่อยปะไม่เป็นไรเราก็ว่ายตามน้ำไปเลยละกัน ตรงนี้ต้องได้ละจังหวะนี้ต้องได้ละ จังหวะนี้ต้องอุ้ยไม่ถึงว่ะทุกคนอดเลยอดบินเลยนะ นี่มีให้กัดอีกตัวแล้วชึบไปเลยบินไป เอาละเอาละขอหาทางดีๆตรงนี้เลยละกัน โอ้ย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  เฮ้ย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 มีอีกตัวมีอีกตัวขอตัวนี้แหละ ชึบ โอ้โหไม่ถึงอีกนิดเดียวเองนะเมื่อกี้ มาตรงนี้เปิดทางปุ๊บ ได้ละได้ละยังไงต่อลงล่างใช่ไหม ชึบ อ่ะกัด ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา เยี่ยม มีนกอีกแล้ว นี่ขอกระโดดกัดนกเลยชึบอ้าวไม่ถึง ฮึบ ไปเลยกระโดดกัดหลัง <laughs> ปลาขี่นกนะทุกคนโคตรเท่ ชึบไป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 เดี๋ยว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 เลยเลยเลย ถึงไหมไม่ถึงเมื่อกี้ผมลืมกดปล่อยนะเมื่อกี้ มาตานี้ได้แน่นอน ได้แน่นอน เอาละตรงนี้เลยแล้วกันฮึบ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วเอ้าอย่าบอกนะมาผิดทางอ๋อถูกแล้วมันมีเถาวัลย์ให้โหนอยู่ข้างบนโอเค เอาแล้วนะโดดขึ้นไปฮึบ โหนไปโหยโหยชึบ ปั๊บโอเค มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะใน part นี้ไม่ยากเหมือนใน part ที่แล้วเพราะว่าใน part ที่แล้วเนี่ยคือแบบโอ้โห ทางมาคือแบบยากมากนะเฮ้ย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 ผมขอกระโดดกัดอันนี้สักหน่อยอะฮึบฮึบ มาขอหน่อยขอหน่อย โหยโหยฟิวฮึบ จุ๋มโอเค เฮ้ยข้างหน้ามีท่อระบายน้ำโอ้โหเราต้องกัดนะมากัดเลย ฮึบฮึบแต่ฟันนี่แข็งแรงมากเลยนะสามารถกัดท่อได้นะ อุ้ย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 มาที่ไหนแล้วเนี่ยท่อน้ำทิ้งแล้วผมต้องไปทางไหนต่อ อุ้ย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  สามารถกัดไม้แล้วก็ลากไปได้ด้วย คือแล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วผมต้องขึ้นไปข้างบนนะแล้วผมจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย สูงมากเลยนะ ฮึบ โอเค ดิ้นไปดิ้นไป ดิ้นไป ดิ้นไป ดิ้นไปดิ้นไปอีกนิดเดียว ไม่ได้ว่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมเจอแล้วผมว่าต้องเอาไอ้แผ่นอันเนี้ยมาอุดตรงรูท่อตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่คือมันไม่มีทางไปแล้วทุกคนคือท่อเนี้ยมันดูดเข้าไปข้างในใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าลองเอาแผ่นไม้มาอุดดูนะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ก็ขอลองก่อน ขออุดให้มันดีๆก่อน ได้ปะ ยังไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมไปคาบมาใหม่ก่อน หมดยังอะ นี่ไงเหลืออีกอันนึง ปึ๊บโอเคขอให้ได้เถอะคือผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงแล้ว อ่ะ อุด โอเค โอ้โหผมก็หาวิธีตั้งนาน มาได้แล้วได้แล้วทุกคน ชืบขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวติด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 ทุกคนโอ้ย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  ยังไม่ได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวนะมันต้องหามาอุดเพิ่มเหรอนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละ โอเคมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ปั๊บกัดมา ไปฝั่งนู้นอุดฝั่งนู้น นี่อุดเลยปึ๊บ โอเค เยี่ยมเลย ได้ยังได้ยัง ฮึบโอเคเก็บ checkpoint แล้วก็กัดไอ้ตรงนี้ใช่ไหม ชึบ โอเค แล้วก็ขึ้นอีกขึ้นอีกนิดฮึบ เปิดได้ยัง โอเค เปิดได้แล้วทุกคน อ๋อปล่อยน้ำปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็ไปตรงไหนต่อ โอ้ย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 ติดติด เดี๋ยว ติดแก้ว <laughs> โอ้ยติดแก้วตาย โอ้โหผมต้องมาหมุนใหม่อีก ฮึบ โอเคหมุนเลยหมุนเลย แล้วก็หมุนอีกทีนึง ชึบโอเค เรียบร้อย มาตานี้เราจะไม่ตายเพราะขยะนะ มาไปทางไหนต่อฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ไงตรงนี้อีกหนึ่งอัน ฮึบ หมุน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  ชืบปุ๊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 บโอเคไฟเขียวเรียบร้อย ปะ ตรงนู้นใช่ไหมที่เราต้องขึ้นไป อ้าว เดี๋ยวตรงไหนเนี่ยที่ผมต้องไปผมคิดว่าน่าจะต้องโดดเข้าท่อฝั่งนู้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฮึบแต่ผมโดดไม่ถึงว่ะทุกคน มันต้องมีอีกสิที่ทำให้น้ำมันเข้ามาเพิ่มเดี๋ยวผมขอหาก่อนนี่ไงนี่ไงมีทางไปอยู่ นี่ไง ชืบ หมุน ปึ๊บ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  โอเคเรียบร้อย มาตานี้ได้แน่นอน 100% เฮ้ยยังมันยังมีอีกท่อนึง มา หมุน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  เยี่ยมเลย มาตานี้แหละ 100% ยังอีกเหรอ <laughs> เยอะไปไหนเนี่ย มาโอ้โห กัดจนฟันจะหักแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาได้แล้วตานี้ต้องได้แล้ว เฮ้ยตรงนี้มีเศษขนมปังด้วยไปครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันว่าได้หรือยังผมคิดว่าน่าจะได้แล้ว อ้าวแล้วผมจะไปยังไงล่ะทีนี้ กัดอันนี้ก็ไม่ได้นะอ๋อผมคิดออกแล้วคือเราต้องว่ายไปให้ทันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดอีก2ท่อนะเผื่อจะได้นะครับปึ๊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 บ นี่เราต้องปิด2ท่อนะแล้วก็รีบไปเปิดอีกฝั่งนึงนะเพื่อที่จะให้มันน้ำมันขึ้นนะแล้วเราก็รีบว่ายเข้าไปน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าปึ๊บอ่ะปิดนี่แล้วมันก็จะลดลงแล้วเราก็รีบว่ายไปรีบว่ายไปน่าจะได้ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าได้ว่ะถอยก่อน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  ถอยถอยถอยออกมาถอยออกมาฮึบ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งผมต้องปิดอันนี้สิแล้วก็ไปเปิดอันหลังเพราะว่าถ้าผมเปิดอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะว่ายมาไม่ทันนะ ปิดเลย ปิดอันนี้แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะไปเปิดอันหลังไว้ หมุนไปหมุนไป ฮึบฮึบฮึบโอเค นี่แล้วอันนี้ก็จะเลื่อนขึ้นใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนี่ไง โอเค ผมนึกว่าต้องว่ายเข้าให้ทันนะ ปึ๊บโอเค ตอนนี้ก็มาถึงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย เหมือนว่าเราจะต้องโดดเข้าตามหลุมที่มันมีน้ำนะฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้โห ถ้าหลุมขนาดนี้นี่ตกทีนี่คือแบบล้อหลุดนะผมบอกเลย ฮึบปุ๊บ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา ฮึบโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว ฮึบปึ๊บปึ๊บ โอเคตรงนี้มีท่อไปตามท่อดีกว่าแล้วก็ยังไงต่อเนี่ยตามท่อเลยใช่ไหม ฮึบ โอเค ได้ checkpoint แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นอีกนะฮึบ มา ฮึบปั๊บปั๊บอย่าเหยียบผมนะอย่าเหยียบผมโอเค แล้วก็ฮึบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะน่ากลัวจริงๆฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่ายไปว่ายไปเฮ้ยรถโอ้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 ไม่นะไม่นะไม่นะโอ้โหตายเลย มาเอาใหม่ เดี๋ยวเราต้องระวังรถฮึบ ชึบชึบ โอ้ยรถอย่าเพิ่งมาได้ไหมขอร้องล่ะ <laughs> เฮ้ย มา เราต้องรีบๆแบบ เร็วๆแล้วฮึบปึ๊บ มาเราต้องกะจังหวะให้ดีชึบ ปั๊บ ปั๊บอีกนิดเดียวข้างหน้าเองนั่นแหละเยี่ยม มา ฮึบ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอเค ฮึบ อีกนิดเดียว โอ้โหแล้วพัดมาอย่างไกลเลย อ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไป ผมน่าจะไม่ถึงนะวันนี้ ชึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ นี่มา ได้ ได้นั่นแหละเยี่ยม แล้วก็รถผ่านไปชึบพุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปนี่ได้แล้วได้แล้ว ตานี้น่าจะได้แล้วชึบชึบอะชึบอะชึบอุ้ยรถเฉียว ชึบโอเค ได้สักทีโอ้โห กว่าจะผ่านได้นะ ไปทางไหนต่อเนี่ย โอเคว่ายตามน้ำเลยใช่ไหม ว่ายไปว่ายไป โอ้โหยังมีอีกหรอ ปึ๊บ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 ดึงออกมาดึงออกมา โอเคได้ละ ว่ายเข้าไป ปึ๊บปั๊บตามท่อไปตามท่อไป อ่ะ เราต้องไปทางไหนต่อ เหมือนว่าผมต้องไปฝั่งนู้นหรือเปล่าผมมาผิดทางนี่ต้องไปทางนี้ โอเค มาเราต้องโดดไปฝั่งนู้น ฮัชึบ ปั๊บ กิ้งไปกิ้งไปโดดไป โอ้ยรถ ขี่กันซะแรงเลยนะ ตกหลุมคว่ำสักคันสิจะได้แบบหยุดรถกัน <laughs> ฮึบ ไปกันเลยเฮ้ยชึบปึ๊บปั๊บ ไม่น่ารอดนะวันนี้ <laughs> มาผมต้องเล็งดีๆ ชึบ มาฝั่งนี้เดี๋ยวให้รถเฉียวแล้วก็กระเด็นเข้าหลุมน่าจะได้ โอเคไม่ต้องละผมเข้าเองปึ๊บนี่ผมต้องโดดมาฝั่งนี้ดักหน้าไว้ เพราะว่าเผื่อแบบรถเฉียวแล้วเราจะได้แบบกิ้งลงหลุมนะ นิดเดียวนิดเดียวนั่นแหละ ฝั่งนู้นโอ้โหโคตรไกล ฮึบ อุ้ย นั่นไง คำพูดผมเป็นจริงแล้ว
Greg, isn't it?
แจ๋ว
Greg Fisher?
<laughs> แจ๋วเลย
In a car accident.
ต้องอย่างนี้
We'll get you to Barnetcher General as soon as possible.
เฮ้ยไอคนนั้นนี่ว่าที่มัน ไล่ผม <laughs> เยี่ยม
Hey, there's a fish here.
เฮ้ย กว่าจะผ่านได้
Someone fill up a transplant box with water for it.
เอาเรา ไม่ตายเหรอเนี่ย
Don't let me forget.
โอ้โห พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะรถคว่ำเยี่ยมเลย แต่มาเยี่ยมตอนจบนี่ก็เฮ้ยเหนื่อยใจอยู่นะ <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันนั่นเองนะ ซึ่งอาจจะเป็น part สุดท้ายของเจ้าปลาปิรันย่าแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใน part หน้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย